ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับมีน้องๆที่ออฟฟิศครับก็มาปรึกษาว่าเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะมาบ่นว่า ทำงานทุกวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าหมด passion เลย แล้วเราควรจะแนะนำเพื่อนยังไงดีครับว่าเอ๊ะถ้าหมด passion แล้วเราควรจะทำยังไงดี แต่ว่าก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆนะครับก็ฝากอย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ คำว่าหมด passion อาจจะต้องนิยาม เข้าใจนิยามมันก่อนว่า passion นี่คืออะไรนะครับ passion เนี่ยถ้าแปลแบบเป็นแนวไทยๆของเราเนี่ยก็น่าจะแปลว่าความรู้สึกหลงไหลนะครับเป็นการมีแรงผลักจากภายในที่ทำให้เราอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายหรือว่าได้สิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ตรงกันข้ามนะครับการหมด passion ก็ น่าจะเป็นความรู้สึกทำนองที่ว่า มัน ไม่อยากทำเรื่องนี้แล้วไม่มีกำลังใจอยากจะทำหรือบางทีถ้าเป็นเด็กๆนะครับก็อาจจะความรู้สึกประมาณว่ามันไอสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่เห็นสนุกแบบตอนแรกๆที่เริ่มทำเลยนะครับหรือว่าอาจจะเบื่อแล้ว ตั้งคำถามว่าไอสิ่งที่ทำนี่ทำไปทำไมกันนะครับก็กลายเป็นว่าจากเดิมที่ตั้งใจทำได้ดี แต่หลังจากนั้นพอบอกหมด passion นะฮะตั้งเอ่อเรียกว่าบอกตัวเองว่าฉันหมด passion ในเรื่องนี้หรือเปล่าก็เลยต้องทำไปแล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม question mark ขึ้นมาในหัวตลอดเวลานะครับในที่สุดกลุ่มคนเหล่านี้ก็มักจะเดินสู่เส้นทางที่ก็จะล้มเลิกในสิ่งที่ตัวเองทำไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ครับ เราจะมาจัดการกับปัญหาเรื่องของการหมด passion อย่างไรดีนะครับที่มันจะช่วยเพิ่มแรงใจนะครับเติมพลังให้เราที่อยากจะทำให้เราเดินไปต่อนะครับ แล้วเราจะแนะนำ ให้น้องคนนี้ที่เขามาถามเนี่ยไปแนะนำเพื่อนยังไงดีครับว่าหมด passion กับงานนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับผมคิดว่า มันควรจะต้องเคลียร์ ตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณเนี่ย นะครับคือทำอะไรอยู่ เป้าหมายที่เคลียร์เนี่ยนะครับมันต้อง ชัดเจนทั้งสิ่งที่คุณกำลังทำ ช่วงเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายว่ามันจะต้องสำเร็จนะครับ คนที่มักจะหมด passion คือบางทีไม่มีการตั้งเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าจะตั้งเป้าหมายกว้างเกินไปมากๆเช่น ชีวิตนี้อยากจะประสบความสำเร็จมีเงินพันล้าน คำว่ามีเงินพันล้านเนี่ยมันพูดลำบากแต่ว่าจะตั้งเป้าหมายให้ถูกมีเงินพันล้านบนธุรกิจอะไรแล้วมันจะเกิดขึ้นเป็น step แบบไหนปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามวิธีการอย่างไรขายสินค้าอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ เวลาที่เราตั้งเป้าหมายขึ้นมานะฮะ แล้วมันเจอปัญหาระหว่างทางเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอเคนี่เป็นแค่ส่วนเดียวเล็กๆของเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของเราเท่านั้นแต่ถ้าเราบอก ต้องเป็นเศรษฐีพันล้านพอทำทำไปเนี่ยขายสินค้าตัวหนึ่งไม่ work สองตัวไม่ work หมด passion เลยบอกว่าโอ๊ยทำไปก็ไม่มีความรู้สึกว่า ตั้งคำถามตลอดเลยทำไปมันจะได้เหรอพันล้านนี่แหละครับ พื้นฐานแรกๆเลยของการเป็นคนหมด passion ง่าย เพราะว่าตั้งอะไรก็ตั้งแบบมันดูฟุ้งอ่ะมันดูกว้างมันดูไม่เฉพาะเจาะจงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรก เคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่ตัวเองทำกับเป้าหมายตัวเองต้องการระยะเวลาที่ตัวเองต้องไปถึงคืออะไรนะครับอย่างที่สองนะครับ สร้างความท้าทายให้กับตัวเองนะครับ ก็ความท้าทายง่ายๆครับยกตัวอย่างเลย อาทิตย์นี้จะออกกำลังกายให้ได้ห้าวันนะครับหรือว่า ภายในสามเดือนที่จะถึงนี้ จะลดน้ำหนักให้ได้สิบห้ากิโล อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ พอตั้ง เป้าหมายแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นให้เรานะฮะ ไปค่อยๆหยิบความสำเร็จเล็กๆทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้เราจะสามารถประสบความสำเร็จไอ้ที่ใหญ่ๆได้เช่นเราบอกเราอยาก มีหุ่นแบบว่ามีซิกแพคนะฮะมีกล้าม tricep biceps แบบนั่นเลย ก็อาจจะต้องเริ่มจากการลดน้ำหนักก่อนไหมถ้า in case ว่าคุณเป็นคนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะและไขมันมันเยอะนะครับเพราะว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยคุณไปวิ่งไปยกน้ำหนักเลยเนี่ยไขมันมันก็จะ บังไอ้กล้ามเนื้อหมดถูกไหมครับก็ต้องเริ่มจากลดน้ำหนักก่อนแบบนี้เป็นต้นนะครับ นั่นก็ สถานการณ์แบบทำนองนี้ครับมันคือการค่อยๆสร้างความท้าทายทีละนิดทีละนิดให้กับตัวเองนะครับ บางทีถ้าเราตั้งเป้าหมายใหญ่เลยนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปในข้อแรกนะครับเป้าหมายอาจพอมันไม่เคลียร์นะครับแล้วก็ไม่มีการสร้างความท้าทายเล็กๆให้กับตัวเองประกอบไปด้วยเพื่อให้มันอย่างน้อยเนี่ยตื่นมาแต่ละวันรู้ว่าเฮ้ย วันนี้ฉัน challenge ตัวเองว่ายังไง ทีนี้พอมันไปเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางก็ทีนี้ก็เหมือนร่วงเลยครับเหมือนว่าวครับขาดลมปิ๊บเดียวก็ ร่วงตกลงพื้นเลยชีวิตคนมันเราใช้ชีวิตบนรูปแบบพื้นฐานแบบนั้นไม่ได้ถูกไหมครับเราไม่ใช่ว่าวเราไม่ใช่พลุยิงโป้งไปสวยงามปั๊บทีเดียวเสร็จแล้วหายไปเลยไม่ใช่ ชีวิตเรามันเป็นเกมยาวจะทำยังไงให้เกมยาวของเราเนี่ยมันยังมี พลังมีไฟอยู่นะครับ ข้อสามนะครับ พอ challenge แล้วเนี่ย เราต้อง commit ครับ commit คือต้องสร้างข้อผูกมัดให้กับตัวเองบ้างคือมันเป็นการโยนความกดดันให้กับตัวเองเล็กๆในที่นี้คืออย่าไปโยนความกดดันซะจนตัวเองรู้สึก อึดอัดนะครับเหงื่อแตกรู้สึกว่าจะเป็น depression เอาก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับคือฟังดูแล้วเนี่ยก็ ความการผูกมัดเนี่ย มันช่วยให้เป้าหมายของเราเนี่ยมันชัดขึ้นนะครับ การสร้างความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะจำเป็นจะต้องทำจำเป็นที่จะต้องลงมือทำสม่ำเสมอเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคที่ช่วยกระตุ้นเราทีละนิดทีละนิดนะครับ อีกวิธีหนึ่งเขาเรียก burning platform นะ burning platform คืออะไรครับ ง่ายๆเลยก็คือบอกเล่าเป้าหมายของเราเนี่ยให้กับสาธารณชนเขารู้เลยนะครับอาจจะเป็นคนที่ไว้ใจคนใกล้ๆตัวเราก็ได้แต่หลายคนนะครับผมแนะนำไปแบบนี้ครับโพสต์ Facebook เลยครับ เช่น ในอีกสามเดือนข้างหน้าจะลดน้ำหนักให้ได้สิบห้าโลโพสต์ Facebook เลย คือวิธีแบบนี้ฮะมันจะมีไม่ใช่เราคนเดียวครับที่จะมาคอยกระตุ้นเพื่อนๆบนเฟซเราอีกเป็นพันหรือจะเป็นบน Twitter หรือที่ไหนก็ตามฮะเขาจะมาหลอนเราทีละนิดได้ยังได้ยังได้ยังหรือก็จะมีคนมาช่วยให้กำลังใจด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความกดดันแบบเพิ่มขึ้นนะถ้าเป็นเรากดดันตัวเราเองคนเดียวบางทีเราก็มีข้อแก้ตัวเยอะ มีข้อแม้กับตัวเองเยอะนะครับมีบางวันขี้เกียจมีบางวันก็ ทำเป็นลืมไปซะอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการ burning platform แบบนี้ก็เป็นวิธีการ commit ตัวเองนะครับโยนความกดดันคือต้องบอกแบบนี้ วิถีชีวิตมนุษย์เราเนี่ยครับอะไรที่มันสบายๆไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันไม่พัฒนาขึ้นครับ คนเราหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันพัฒนาได้เมื่อมีแรงกดดันบางอย่างเข้ามาเป็นตัวผลักดัน แต่คนคนนั้นก็พอ เอ่อเจอแรงผลักดัน มันก็เติบโตมากขึ้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าไอ้แรงผลักดันที่ว่าเนี่ยมันต้องดูความเหมาะสมนะครับไม่ใช่กดดันซะจนอย่างผมบอกไปมันกดดันซะจนรู้สึกไม่ไหวแล้วเนี่ยอึดอัดซะจนเพราะว่าแต่ละคนมี limitation มีข้อจำกัดไม่เหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละอย่ากดดันตัวเองจนเครียดนะครับแต่ว่าการไปเนี่ยที่ผมบอกว่ามีการสร้าง commitment นะฮะใช้วิธี burning platform เนี่ย เรียกว่าเป็นการ เอ่อเร้าอารมณ์คนดูก็ได้ <laughs> คิดสภาพเหมือนเราอยู่บนเวทีนะฮะประกาศเป้าหมายปั๊บมันจะมีคนดูเยอะแยะที่มาคอยช่วยมาผลักดันแล้วก็ให้กำลังใจเรานะครับ แล้วก็อย่างผมบอกไปนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมัน เติบโตผ่านปัญหาก็มีคำพูดที่เขาบอกว่า อันนี้ผมใช้บ่อยๆนะในหนังสือเล่มก่อนผมก็พูดคำนี้บ่อยๆนะครับ What doesn't kill you makes you stronger อันนี้มันเรื่องจริงเลยนะครับปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นผ่านเข้ามาเนี่ยมันใครๆก็เจอครับ แล้วก็ไอ้ความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดหวังหมดไฟทุกคนเจอในโลกนี้ทุกคนเจอเหมือนกันหมดแหละครับ แต่ คนที่เข้มแข็งคนที่ เอ่อเป็นสามารถพัฒนาตนเองได้เนี่ยคือเขาผ่านไอ้ช่วงเวลาแบบนี้ไปได้ และไอ้ช่วงเวลาที่มันแบบเหนื่อยยากลำบากนี่ครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือการเรียนรู้นะครับแนวคิดวิธีการ เป็นประสบการณ์นะครับที่เรามันใครเอาจากเราไปไม่ได้ขโมยเนี่ยเขาขโมยเงินทองบางทีมาแฮ็กนะฮะข้อมูลในธนาคาร หรือแฮ็กเงินใน กระเป๋าตังอะไรเรา กระเป๋าดิจิตอลเราเนี่ยแฮกได้แต่ความรู้ประสบการณ์มันอยู่กับเราใครก็มาขโมยไปไม่ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะติดตัวเราไปเวลาเราเจอปัญหาอะไรต่างๆอีกเราจะเรียนรู้กระบวนการแบบนี้แล้วครับว่าอ๋อ มันก็คล้ายๆกันแหละเพียงแต่เปลี่ยนโจทย์เฉยๆแต่มันก็คือปัญหาวิธีการคืออะไรเราเจอปัญหาเราก็ต้องอดทนเราต้องมีวิธีคิดนะเราต้องให้เวลากับมันเราต้องใจเย็นเราต้องค่อยๆแก้นะเราต้องรู้ detail นะครับเราต้องแสวงหา partner นะครับเราต้องดูทรัพยากรนี่มันคือกระบวนการที่เกิดจากการเรียนรู้ของคนคนหนึ่งทั้งนั้นไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือเฉยๆอ๋อมีคนมาบอกอ๋อทำแบบนี้แบบนี้นะแล้วจำเอาพอเราเจอปัญหาปั๊บก็ นะมานั่งนึกว่าเออไอ้หนังสือเนี่ยมันสอนอะไรบ้างมนุษย์เรามันไม่ได้ผ่านปัญหาด้วยวิธีแบบนั้นครับ หนังสือหรือคำแนะนำจากผู้รู้เนี่ยมันเป็นเพียง guideline แต่การแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปัจเจก นะแต่ละคนนะเรียนรู้วิธีการไม่เหมือนกันแต่ ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเรายอมแพ้เจออีกยอมแพ้เจออีกยอมแพ้กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันไม่เกิดการเรียนรู้ครับ แล้ว เวลาที่เราเติบโตขึ้นต้องเจอปัญหาที่มันอาจจะยากขึ้นใหญ่ขึ้นว่าเราจะเอาชนะมันได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ปัญหาเท่ากับเก่งขึ้น ท่องแบบนี้เอาไว้นะครับแล้วก็สุดท้าย ทำให้เต็มที่กับทุกๆอย่างรอบตัวเรา แล้วก็ต้องอุเบกขาครับอุเบกขานี่เป็นศัพท์ทางพุทธศาสนานะแปลว่าการปล่อยวาง คือบางทีเนี่ยเราก็ต้องยอมรับให้ได้บ้างนะครับว่าไม่ใช่เราเกิดมาและต้องเอาชนะหรือได้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการโลกนี้ไม่มีคนแบบนั้นหรอกครับคนรวยเขามีปัญหาแบบคนรวยนะครับคนที่มีมากๆเขาก็มีปัญหาแบบมีมากๆไม่มีทางที่คนคนหนึ่งมันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองต้องการไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นวันไหนที่มัน อาจจะล้มเหลวนะไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการหรือทำงานไปแล้วบางทีก็อย่างที่น้องเขามาถามเนี่ยหมด passion ทำไงดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องอุเบกขาให้เป็นบ้างนะครับว่าเอ๊ะ มันก็ไม่มีใครนะบนโลกนี้ที่มันก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งความรู้สึก นะอยากจะรู้สึกมี passion ตลอดเวลาไม่มีหรอกครับบนโลกนี้ต่อให้คุณทำงานที่มันท้าทายขนาดไหน มันก็ต้องมีบางวันที่อารมณ์มันรู้สึกว่าเออ เหนื่อยจังเลยเบื่อจังเลยอยากกลับไปนอนบ้านได้ไหมเอ๊ะเรื่องนี้ทำไปเพราะอะไร แต่ถ้าคุณสอนตัวเองให้เวลาที่มันมีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เลิกทำดีกว่ากลับบ้านนอนมีทางเลือกอีกเยอะแยะนี่ น่าน่าน่ากังวลนะครับ ว่าวงจรวิธีคิดเหล่านั้นมันอาจจะกลายเป็นอุปนิสัยของคุณไปเลยก็ได้ คุณอยากสร้างอุปนิสัยแบบไหนล่ะครับไม่ผิดนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องปัจเจก คุณอยากจะเป็นคนที่ชอบเอาชนะอยากเป็นคนที่ เอ่อเป็น the good learner ไหมเป็นนักเรียนที่ดีของชีวิตไหมนะเวลาเจออุปสรรคต่างๆก็พยายามที่จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไป หรืออยากจะเป็น the loser ที่เวลาเจอปัญหาอะไรก็สักพักนึงก็ไม่เอาแล้วแล้วก็จะมี คำตอบให้กับตัวเองอยู่เสมอว่า ก็ทำไมจะต้องทำสิ่งนี้ไปด้วยล่ะ ถ้าทางเลือกอื่นก็มีไปลองทำอย่างอื่นก็ได้ ไม่ผิดครับ แต่คุณนั่นแหละ คือคนเลือกเองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี